สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับน.ส.พ.NITIRUT ONLINE ทีมงานโจกซอยผมออสพลีครับ
ครับผมแดง5 วงครับสวัสดีครับ
ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเฮี้ยนดุหลอนนะครับครับตอนนี้ผมกับแดงห้าพระองค์ก็มายืนอยู่หน้าศาลอะไรแดงตรงนี้
ศาลนะครับตาทุ่งบึงยี่โถนะครับ ครับท่านผู้ชมครับณขณะนี้นะครับเราอยู่ที่ ถนนนะครับ รังสิตนะครับนครนายก33นะครับเข้ามาในซอยนะครับแยก41นะครับหรือ41นะครับผม เราตอนนี้เราก็มาเจอศาลแห่งหนึ่งนะครับ ที่ตั้งอยู่นะฮะ ตรงช่วงระหว่างกลางซอยนะครับ เดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมนะครับเข้าไป
ชื่อศาลอะไรแดงเขาเรียกศาลอะไรนะ
ตาทุ่งนะบึงยี่โถนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะวันนี้ก็เป็นช่วงนี้ก็เป็นช่วงเฮี้ยนดุหลอนนะครับ ตามที่เรา ได้ขึ้นช่วงนี้ไว้เลยนะฮะ และตรงนี้นะฮะที่เราเห็นนี้นะครับก็คือ ศาลตาทุ่งนะครับ บึงยี่โถนะฮะก็เป็นอีกศาลที่แห่งหนึ่งที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับในย่าน รังสิตนะนครนายกเดี๋ยวเราไปดูข้างในนะครับว่าข้างใน ศาลท่านมีอะไรบ้างนะครับ ครับศาลของตาทุ่งนะครับ ก็จะเป็นนะครับมีตากับยายนั่งนะครับตาอยู่ด้านทางขวา ตานะครับอยู่ขวายายอยู่ทางซ้ายนะครับ ก็เป็นศาล ที่เป็นโครงเหล็กนะฮะที่ชาวบ้านนะครับผู้คนในย่านนี้ มักจะมากราบไหว้สักการะกันนะครับ เป็นการขอพรที่ว่า เนี่ยฮะดู ใครเนี่ยสมหวังก็จะนำช้าง นะนำม้า มีทั้งพญานาคนะครับแล้วก็มีทั้ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับตรงนี้ท่านผู้ชมก็ เป็นหลวงพ่อโสธรนะครับถ้าผม จำไม่ผิดนะครับผมหลวงพ่อโสธรเป็นองค์นะฮะจะเป็นพระพุทธรูปนะฮะ ด้านข้างนะครับ ก็จะมีแม่ตะเคียนนะครับ เดิมทีแม่ตะเคียนตรงนี้นะฮะที่เราเห็นตรงนี้ ก็จะมีชุดไทยนะครับมากกว่านี้นะครับ แต่เมื่อ บางอย่างมันเยอะเกินนะฮะก็ท่านก็มีคนเก็บเอาไป ทำเพื่อประโยชน์ใช้สอยอื่นนะฮะที่เป็นประโยชน์นะครับผมก็ ศาลแห่งนี้นะครับก็ตั้งอยู่นี่ก็เป็นเวลาช้านานแล้วหลายสิบปีแล้ว ก็ถ้าท่านผู้ชมนะครับ แวะเวียนสัญจรผ่านไปมาในย่านนี้นะครับก็อย่าลืมมาไหว้นะครับ ก็เห็นมีบางคนนะครับมาไหว้อยู่ ก็นำผลไม้หมากพลูต่างๆฮะมาไหว้ ถ้าใครบนอะไรไว้ขออะไรไว้ก็ อย่าลืมนะครับมาแก้บนนะฮะ นำสิ่งต่างๆมา สักการะท่านถวายท่านนะตามที่เรา ได้บนเอาไว้บนศาลกล่าวเอาไว้นะครับแล้วก็บางอย่างเนี่ย อะไรที่ท่านชอบเนี่ยเราลองถามคนในย่านนี้ดูว่าท่านชอบอะไร เป็นพิเศษอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ลองถามเขาดูเพื่อเขาจะมีแนวทางนะครับคนในย่านนี้เพราะเขาเป็นคนท้องที่
วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้งมงายแต่อย่างใดนะครับ หรือว่า เราเพียงแต่มาแนะนำสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของแต่ละย่านนะครับ
เรื่องพวกนี้นะครับไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่นะครับขอให้ทุกคนนะครับ จดจำไว้ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมีจริงครับผมเจอกับตัวมาแล้วครับผมถึงต้องยอมรับในสิ่งที่ผมต้องเจอและผม สักการะท่านครับเสมอครับดูแลท่านเสมอครับ
ครับช่วงนี้ก็ช่วงนี้หนุ่มหล่อนี่ก็หมดเวลาแล้วนะครับคลิปหน้าพบกันหน่อยครับว่าผมกับแดงห้าพระองค์จะไปลงพื้นที่ไหนแนะนำข้อมูลข่าวสารอะไรมาฝากพี่ๆน้องๆกันนะครับช่วงนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ